งหนึ่งนะ late พี่ใหม่1 ชั่วโมงให้พี่ใหม่นั่งกินข้าวคนเดียวอยู่ในห้าง
ขอโทษหนูคุยกับทนายแล้วมันช้า
พี่ใหม่ก็แบบเออวันนั้นจะไปเดทกันเดี๋ยวจะพาไปหาน้องหมีเนยกินขนมเดินกู
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมปกติ
เดิน เสร็จปุ๊บช้า late ปึ้
ชาวเขา late เลยหนูไม่เคย
ง
late เลยจริงๆมาแล้ววันเดียวขอโทษนะ
ช้า late ปึ้ง แต่คนที่ late สุดไม่ใช่ช้า คุณมิว
พี่มิวมา
late กว่า
มาเดี๋ยวนี้เลยนะถ่ายอยู่ก็มานะ พี่ใหม่มาว่างอีกวันไหนอ่ะ ปกติไม่เคย late เห็นไหม
ต้องถามโทษก่อนเพราะว่า ออกเดทวันแรกออกเดทกันวันแรกมันจะมาทำอย่าง